อ้าวป้าทำอะไรอ่ะ
ออกขึ้นเลย ผักตบเยอะมากเลย
นี่ผักตบโอ้โห
เออ
เขียวขจี
ฮะ
เขียวขจี
อะไรนะ
เขียวขจีเลย
มาตีเลย งามมากเลยผักตบ
โหดูดิ นี่แค่ละแวกนี้เท่านั้นนะ
เต็มเรือไปหมด
เต็มเลยอ่ะ
เต็มเรือไปหมดแล้ว เอาขึ้นหน่อย ทำที่ใส่ไว้แล้วนั่นน่ะตรงนั้น เห็นป่ะน่ะตรงนั้นน่ะดูเลย ข้างหลังเลย ถ้าไม่เอาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมาลามมาถึงนี่ทียกยอไม่ได้เลย
แล้วเขาขับลอดใต้ยอ
เข้าใจป่ะ เดี๋ยวไปแล้วแล้วกัน
ไม่เข้าฝั่งนู้น
ทำไมเราไม่เอายอขึ้นก่อนเพราะอะไรวะ
เพราะว่า
เพราะเดี๋ยวตรงนั้นมันจะยืนไม่ได้ไงนั่นแหละ ที่หนูถ่ายอ่ะ พอยอขึ้นแล้วตรงนั้นมันยืนไม่ได้ ติดอะไรป่ะติดต่อป่ะ
ฮะ
ติดต่อเหรอ
เปล่ามันติดไอ้ตรงพลาสติกนั่นอะ
ได้ดูเลย เขาจะโยนใส่กัน เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวเรามาติดตามอีกทีหนึ่งตอนอะไรนะ ยกยอ
ใช่
วันนี้ฝนไม่ตกเลยอ่ะ
ฝน ตกแค่ตอนแดดออกแล้วไม่ตกอีกเลยอ่ะ
ทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตกอะไรไม่รู้
ตกทีเดียวก็ตกปะแปะปะแปะนิดเดียว
เป็นยังไงเขาก็ไม่รู้
สภาพอากาศ บ้าไปแล้ว
งงมากเลยเนี่ย
ดูดิผักตบเพียบเลย
ก่อนแป๊บนึง
อันนี้ไม่กลัวปิงเลยเหรอ
ฮะ
อันนี้ไม่กลัวปิงเลยเหรอ
ไม่กลัวแล้วจะกระโดดน้ำเลยเนี่ย เลิกกลัวแล้วปิง นี่เลยโยนใส่เข้าไป นี่
อืม
แต่ว่า
<laughs>
ที่เก็บผักตบเราเดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บเราก็ปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้เลย มันเป็นปุ๋ย ได้ โอเค ครับเลย
คันเลย
ครับเลย